เมื่ออาย่าลูกรักหลุดใน rank คอน 40 ดาว อย่างนี้ก็หวานหมูอาย่าม่วงอะสิครับ มาดูอาย่าตึงๆเดินเกมกันได้เลย ป่าเป็นอ้อย off เป็นอันเลน กลางเป็นรอเลี้ยว carry เป็นทีรี่ แบบนี้มัน comp นรกชัดๆ รอดูหายนะการปล่อยอาย่าใน rank นี้ได้เลย งานนี้มี 2-5 แต่ขอร้องเถอะ มีแต่ลิฟต์เท่านั้นแหละที่จะเอาลง เตรียมตัวป่าระเบิดด้วยล่ะอีอีบางทีก็แปลกใจนะ นี่มาถึงยุคที่ทุกคนจะแบนเฉพาะ sup แล้วจริงๆหรอ อาญาตีมิลูอี้ดอเลียกบจะถูกแบนแทบจะตลอด นอกจาก sup จะถูกแบนแล้ว เกมก็ยังเป็น Garena of Fighter อีกต่างหาก อุ้ย ขอโทษนะ เราบ่นเยอะเกินไปหน่อยอีอี เมื่อกี้สังเกตไหมว่าเราเลือกลงจากหัวไปตีมังกรช่วยเพื่อน และรีบกระโดดขึ้นเวลามีศัตรูเข้ามา เพราะอาญาจะช่วยทำให้หลอดเกาะของเพื่อนขยายขึ้นเยอะกว่าการอยู่บนหัว แล้วกด skill เกาะให้ เพื่อทำประโยชน์ให้เพื่อนไม่โดน damage skill ศัตรูโอกาสตายน้อยกว่ารอดง่ายขึ้น แต่เวลาจะลงไปช่วยฟาร์ม object ก็อย่าลืมนับ cooldown ดู timing ดู map ดีๆด้วยล่ะ ไม่อย่างนั้นอาจตายฟรีหรือเสีย passive ร่างกระรอกน้อยอมตะฟรีได้ และที่สำคัญอาญาเป็นตัวละครที่ควร call เกมกับเพื่อนส่งข้อมูลให้ได้มากที่สุด เพื่อทำประโยชน์สูงสุดให้กับเพื่อนร่วมทีม การเล่นอาญาใครก็เล่นได้ แต่อาญาที่จริงใจน้อยคนจะเป็นได้ เพราะอีกหนึ่งข้อใหญ่ที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้อาญาถูกแบนบ่อยๆ ก็เพราะมีหลายผู้เล่น เล่นตัวละครนี้อย่างไม่สมเหตุสมผล เกาะหัวตำแหน่งเดียวเกินไป ไม่ส่งข้อมูลทำให้ทีมเสียผลประโยชน์ทำให้อาญาถูกแบนด้วยประเด็นนี้มากกว่าที่จะเป็น tier SSS ซะอีกแต่ถึงอย่างไรแล้วไม่ว่าเหตุผลไหนที่ทำให้โดนแบน ก็ไม่สำคัญไปมากกว่าเมื่อหลุดแบน เราควรเล่นให้ได้ดีที่สุด แต่ต่อให้เราเล่นเก่งยังไง เราก็ชนะใจเขาไม่ได้อยู่ดีหรอก อุ้ยผิดบทอะแฮมอะแฮมนอกเรื่องอีกแล้วเรา จะบอกว่าตัวละครทีมเรา draft มาก็เอาเรื่องนะโหดจัด เป็น comp combo อาญาได้ดีมากเลยทีเดียว ทีรี่ทีมเราเป็น carry ตัวตึงเอาสุด max สุดใครจะหยุดอยู่ แต่ก็นั่นแหละอาจจะ max ไปซะหน่อย ทีนี้อาญาก็จะเคว้งเคว้งเลย แต่ไม่เป็นไรอาญาตัวนี้ max ป้อมออกจะบ่อยอยู่แล้วอะเนาะ โชคดีที่ยังเหลือรอเรียนอีกตัวยืนรับอยู่ รอเรียวที่ฟอนแทบจะเป็นอมตะอยู่ละ มีอาญาบนหัว 5-1 ก็เอาไม่ลงนะบอกไว้ก่อน เวลาจับอาญามีเพื่อนเลือกตัวละครมา combo บอกได้เลยตานั้นมันจะมันจัดจัดรำกัน 5-2 แบบไม่พัก ฝั่งตรงข้ามหัวร้อนกันไปข้างหนึ่ง เพื่อนเราตึงทีมเราตึงอาจช่วยไม่ได้ ไม่มีคำว่าติ่มนะ แม้แต่ไอติมยังไม่มีคำว่าละลาย ก็ดูกันเอาได้เลย อาญาชาญฉลาด sup ดีมีชัยไปกว่าครึ่งอะครับ ดูเพื่อนเยอะๆทำประโยชน์เยอะๆนะ ขอพูดในฐานะที่เราเป็นอาญาอดีตมะม่วงสองสมัย เม็ดฟ้าเม็ดเขียวที่นับไม่ถ้วน อีอีและนี่คือจุดจบของการปล่อยอาญาหลุด เหตุผลที่ทำไม rank สูงสูงๆเขาถึงเลือกแบนกัน ฝากไว้ให้คิด